สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักของแอดยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LISAyaah Very VIP มาแล้วค่ะกับแอดเสียงจันปันลันคนนี้ คลิปนี้แอดจะมาโชว์ความ Impact ของลิซ่า House Ambassador คนล่าสุดของหลุยส์วิตตองมาให้เพื่อนๆได้รับชมแบบสะสมใจ แต่ก่อนอื่นแอดจะพูดถึงรายงานผลประกอบการของ LVMH ในครึ่งแรกของปี 2024 ก่อนนะคะ โดยไตรมาสที่ 2 ของปีนี้ LVMH มียอดขายโตขึ้น 1% ทำให้รวมแล้วในครึ่งปีแรกของ LVMH มีผลประกอบการเติบโตขึ้น 2% คิดเป็นตัวเงินก็ราวๆ 41,700 ล้านยูโร หรือประมาณ 164,000 ล้านบาท แม้ว่ายอดขายจะเติบโตขึ้น แต่ก็มีรายได้ที่ลดลง 1% และกำไรสุทธิลดลง 14% นะคะโดยญี่ปุ่นเป็นภูมิภาคที่แข็งแกร่งที่สุดอีกครั้งด้วยการเติบโตขึ้น 44% ในไตรมาสที่ 2 แผนกสินค้าแฟชั่นและเครื่องหนังคิดเป็น 50% ของยอดขายทั้งหมดของบริษัท โดยมีการเติบโตขึ้น 1% ซึ่งหลุยส์วิตตองและคริสเตียนดิโอกูตูเป็นแบรนด์หลักที่ขับเคลื่อนยอดขาย แผนกน้ำหอมและเครื่องสำอางคิดเป็น 10% ของยอดขาย มีการเติบโตมากขึ้น 6% โดยแบรนด์หลักที่ทำผลงานได้ดีคือ Parfum Christian Dior แผนกนาฬิกาและจิวเวลรี่คิดเป็น 12% ของยอดขายเติบโตติดลบที่ 3% และแบรนด์ที่ทำผลงานโดดเด่นคือ Tiffany & Co กับ Bulgari ค่ะ ถึงแม้ตลาดจีนจะซบเซาและการเติบโตในภาพรวมยังคงชะลอตัว แต่ก็ถือว่า LVMH มีผลงานดำเนินงานที่น่าพอใจ เพราะในสถานการณ์เศรษฐกิจตอนนี้มีคู่แข่งหลายรายที่ทำผลงานได้แย่กว่าค่ะ และด้วยขนาดที่ใหญ่การจัดการที่หลากหลาย ความมีประสิทธิภาพและสายป่านที่ยาว ความมีศักยภาพเหล่านี้ก็สามารถช่วย LVMH ได้มากเลยค่ะ ต่อไปพวกเราก็ต้องมาลุ้นรายงานผลประกอบการในครึ่งปีหลังของ LVMH โดยเฉพาะแบรนด์ Louis Vuitton ที่ได้เพิ่งแต่งตั้ง House Ambassador คนสำคัญอย่างลิซ่าว่าจะมาสร้าง Impact ต่อแบรนด์ได้มากขนาดไหน แต่ตอนนี้ที่เห็นกันชัดๆ เพราะความ Impact มันเริ่มจะปรากฏออกมาแล้วค่ะ จากที่แบรนด์ได้เปิดตัว Lisa Wallet เพื่อเป็นเกียรติให้กับ Lisa ในฐานะ brand Ambassador ก็ปรากฏว่าที่ไทย Lisa Wallet นั้นได้โซเอาไปหมดทุกสีแล้วค่ะทุกคน ยังไงคะแม่มัมหมีสายเปย์เก่งกันมาก นี่ game on แล้วสินะ #ซื้อหลุยตามลิซ่าก็มากันแบบรัวๆแล้วค่ะ นอกจากนี้ถ้าพิมพ์ชื่อลิซ่าในเว็บ LV จะปรากฏไอเทมของหลุยที่น้องลิซ่าเคยใช้มาแล้ว ขึ้นพรึบมาให้เลือกกันเลยค่ะ อ่ะ ก็ตามไปตามไอเทมลิซ่าในเว็บแบรนด์กันได้เลยนะคะ และก็แน่นอนว่าความปังมักจะมาพร้อมกับความขี้อิจฉาของพวกแอนตี้ที่เอ่ยคำมายั่วให้ระแคะระคายหูที่บอกประมาณว่าลิซ่าได้แบรนด์นี้มาเพราะแฟนอ่ะก็อย่างที่ฉันคิดไว้แหละว่าจะต้องมีแอนตี้มาพูดแบบนี้แน่ๆแต่ฉันจะบอกอะไรให้ทราบแบบสั้นๆขอตอบโต้แบบพอหอมปากหอมคอนะว่า กล้าเอาสมองส่วนไหนมาคิดได้ต่ำช้าขนาดนี้ ตามีไม่ดูหรือดูแล้วไม่ซึมเข้า cerebellum ไม่เห็นหรอว่าชีน้องของพวกเราเขาถือแบรนด์หัวตารางมาแล้วตั้งหลายแบรนด์ ยกตัวอย่างเช่นแบรนด์ Top Tier ที่ส่งของมาจีบจนหัวกระไดไม่แห้ง ไหนจะชื่อเสียงความโด่งดังที่สั่งสมมานาน สร้างบารมีมาด้วยตัวเองกับมือลิซ่ามีความ popular ในสายตาวงการแฟชั่นมาก่อนที่จะมีข่าวเดทด้วยซ้ำด้วยความที่ไม่ว่าจะไปงานไหน งานนั้นเป็นต้อง engage ฉ่ำกันทุกงาน ลิซ่าทำให้แบรนด์เติบโตแบบก้าวกระโดด มียอดขายเป็นตัวเลขให้เห็นกันจะจะยังไม่พอ ลิซ่ายังมียอด follow IG อยู่ในหลัก 104 ล้าน ที่พร้อมจะสร้างเม็ดเงินมหาศาลให้กับแบรนด์ ถามไอ้พวกแอนตี้หน่อยว่าโปรไฟล์เลิศขนาดนี้ มีเหรอที่แบรนด์ไหนจะไม่แย่งชิง มีเหรอแบรนด์ไหนที่จะไม่อยากได้ และใช่ค่ะ ที่บอกว่าแฟนดัน มันก็ดันจริงๆเพราะแฟนที่ดันลิซ่าตัวจริงก็คือ แฟนคลับลิซ่าหรือลิลลี่ทั่วโลก ฉายาเจ้าแม่โซเอาไม่ได้มากันง่ายๆนะคะ ถ้าไม่มีลิลลี่หรือแฟนคลับทั่วโลกระดมกระหน่ำซื้อ และที่แฟนๆทั้งโลกเขาดันมันเป็นเพราะอะไร เพราะความเป็นลิซ่าไง ลิซ่าที่แสนดีเป็นที่รักของแฟนคลับ ลิลลี่เลยทุ่มเทและสนับสนุนลิซ่าในทุกๆทาง และทุ่มให้สุดทางแบบ beyond ยิ่งกว่า อ่ะ สรุปแฟนดันจริง แต่เป็นแฟนคลับลิซ่าทั้งโลกช่วยกันดันค่ะ บวกกับทุกสิ่งอย่างที่ลิซ่าสร้างมาด้วยตัวเองทั้งหมด นี่คือตัวท็อปสุดยอดพีระมิดของ K-POP ที่คู่ควรกับแบรนด์อันดับหนึ่งของโลก คนระดับนี้ไม่จำเป็นต้องไปพึ่งบารมีอาศัยฐานะของใครเพราะลิซ่ามีศักดิ์ศรีมี power และทรงพลังปังปุดทะลุระบบสุริยะจักรวาล solar system The one and only มีเพียงคนนี้คนเดียวลิซ่า อ่ะ ถ้าจะเจิมกันหนักสักขนาดนี้ แอดว่าชีน้องของพวกเราต้องไปนั่งเกรเกรอยู่ในโซน VIP ในพิธีเปิดในฐานะ House Ambassador LV คนล่าสุดแล้วแหละ ไหนๆก็ไหนๆแล้วเนาะ โดนแซะเรื่องนี้ซะฉ่ำขนาดนั้นก็จัดซีนใหญ่ซีนโตให้อีแอนตี้มันอกแตกตุยไปเลยไหมคะหลุย ลิซ่าจะได้ไม่ต้องโดนด่าฟรี ต้องมีต้องได้ดีอะไรกลับมามากกว่านั้นหลายล้านเท่า ซึ่งเรื่องนี้มันก็น่าจะมีลุ้นอยู่นะคะเพื่อนๆ เพราะตอนนี้ลิบินแล้วหนึ่งพอสอแมงบินตามแล้วสองยังไงเที่ยงคืนครึ่งของวันที่ 26 กรกฎาคมนี้ พวกเรามารอลุ้นดูน้องลิสกันได้เลย แต่ถ้าน้องไม่มาก็รอดูชุดนักกีฬาไทยแทนละกันนะคะ และนี่ก็คือข่าวของเราทั้งหมดที่แอดเอามาฝากในคลิปนี้นะคะเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรก็เมนต์กันมาได้เลย เอาประเด็นนี้เลย ว่าแฟนดันจริงไหมยังไงว่าเมนต์มาแสดงความคิดเห็นกันเยอะๆเลยนะคะแอดอยากอ่านมากค่ะสำหรับวันนี้แอดลาไปก่อนขอบคุณสำหรับการรับชมขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีมีแต่เรื่องดีๆเข้ามา และมีแรงสู้กับสิ่งชั่วร้ายต่อไป เฮ้ แล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้แอดและทีมงานด้วยนะ รักที่สุดเลยไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.